ดรอมรเทพพูดถึงความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่ภาครัฐไม่ค่อยพูดถึงไม่ค่อยตอกย้ำเท่าไหร่
ค่ะ
นั่นก็คือสินค้าจีนมันจะทะลักเข้ามาจนท่วมตลาดประเทศไทย
อืม
วันนี้มัน
มันก็ทะลักมาอยู่แล้ว
มัน
มันก็ท่วมอยู่แล้วนะ
มันวิกฤตแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าเหล็ก
อืม ค่ะ เหล็ก อืม ยังไงคะ
สินค้าเหล็กตายแล้ว
เออหมายถึงบ้านเราใช่ไหม
ผู้ผลิตเหล็กผู้ผลิตสินค้าเหล็กประเทศไทย
บ้านเราอ่ะ
ผู้ผลิตสินค้าเหล็กประเทศไทยกำลังจะตายถูกสินค้าจีนขึงพืช
อืม
ตาย
นี่คือตัวอย่างใช่ไหม
เอากางเกงช้างก็ได้เอาง่ายๆกางเกงช้างไอ้ที่ขายอยู่ในโบเบ้ประตูน้ำเจ้าของร้านเสื้อผ้าในประตูน้ำเป็นคนออกมาแฉเองไอ้ไอ้กางเกงช้างที่ขายในโบเบ้ประตูน้ำ
ที่สะท้อนให้เห็นภาพ มันถูกกว่า
มันขายส่งนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากจีน
เอาราคามันถูกกว่าที่ซื้อในเมืองไทยไง
และมาแบบเถื่อนๆด้วย
เออ
มาแบบเถื่อนๆด้วย
ก็ทะลักเข้ามาไงเนี่ยทะลักมาเกินทะลักละอืม
สินค้าหลายตัวทีเดียว สินค้าจีน มันทะลักเข้ามาในเขตประเทศไทยแต่ความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งผมตอกย้ำเพราะผมไม่เห็นกลไกรัฐใครสักคน
จะเข้าไปจัดการ
ที่จะเข้ามาพูดถึงเลยก็คือเราเราดีใจกับการลงทุนของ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 จีนใช่ไหมจีนเอาเงินมาลงทุนในประเทศไทยตั้งโรงงานตั้งโกดังทำนู่นทำนี่
ใช่ค่ะ แล้วยังไงอ่ะ
ทุกทุกคนก็ตีปี๊บแต่ระวังเถอะจีนจะไม่เหมือนกับญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
จีนไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นถ้าเขาจะขยายหรือกระจายฐานการผลิตรถยนต์มาในเขตประเทศไทย
อืม
เขาจะเข้ามาพร้อมกับการส่งเสริมฐานการผลิตชิ้นส่วนเพื่อป้อนโรงงานของเขา
ก็ส่งเสริมคนไทยด้วย อุตสาหกรรมย่อยต่างๆของไทยด้วย
แต่คราวนี้จีนไม่ใช่นะ
มารวบเลย
อย่างรถ อี วี ของจีนเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาตั้งโรงงานประกอบในประเทศไทยไม่ได้โปรโมทการผลิตชิ้นส่วนรถ
อืม
อี วี ในประเทศไทยอะไรกันสักเท่าไหร่หรอก
เขาของเขามาหมด
เขานำเข้ากึ่งสำเร็จรูป
ก็เขาเอาเขามาหมดเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย
เขานำเข้าเกือบจะกึ่งสำเร็จรูปเลย
เหมือนเราแค่ให้พื้นที่เขาอะมาทำหากินในบ้านเรา
ไปไปมาๆนะโรงงานประเทศไทยหรือผู้ผลิตประเทศไทย ผลประโยชน์ที่จะได้จาก อี วี จีนนะเผลอๆจะเหลือเหลืออะไรเหลือทำเบาะทำเบาะขายโรงงาน อี วี จีนทำ
ส่วนอะไรชิ้นส่วนต่างๆไม่ได้เลย
ทำ ทำคิ้วยางขายโรงงาน อี วี จีนดังนี้เป็นต้นนี่เขา
ส่วนแบ่งแค่นี้เหรอ
นี่เขาแซวกันเล่นๆไอ้เรื่องนี้ซีเรียสนะเรื่องนี้ซีเรียสนะ
เออ สำคัญนะถ้าเราไม่มีมาตรการใดๆนะคะ ถ้าปล่อยผ่านไปเรื่อยๆ